ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะคะวันนี้ต่อเรื่องการหาคอรนอนะคะการหาคอรนอวันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะการแยกตัวประกอบนะคะโดยครูชนิดาแก้วสุกใสจากโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบตัวอย่างที่หนึ่งคอรนอของ ยี่สิบสี่ สามสิบสองนะคะคืออะไรนะคะ วันก่อนเราหาตัวคูณร่วมวันนี้เราใช้วิธีการแยกตัวตัวประกอบนำความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบมาใช้นะคะอ่าตัวแรก แยกตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ได้ก็คือสองคูณสองคูณสองคูณสามตัวที่เอามา ต้องเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะอ่า ตัวที่สอง สามสิบสอง สองคูณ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 สองนะคะเอาคราวนะคราวนี้ดังนั้นคอรนอของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบสอง คือ เอาคราวนี้พิเศษนะคะดูดีๆนะเอาตัวที่เหมือนกันสองตัวอย่างน้อยสองตัวนะคะอ่าดูนะคะอันนี้สองเอามาหนึ่งตัวอ่าตัวที่สองเหมือนกันไหมคะเหมือนกันก็เอามาหนึ่งตัว ตัวที่สาม สองเหมือนกันไหมเหมือนกันก็เอามาหนึ่งตัวอ่าต่อไปคราวนี้เหลือเหลือที่เหมือนไหมเหลือสามเหลือสองเหลือสองเหมือนกันไหมคะถ้าไม่เหมือนแล้วเอามาทั้งหมดเลยค่ะสองกี่ตัวสองตัวอ่ะแล้วสามหนึ่งตัวแล้วเอาทั้งหมดมาคูณกันนะคะวิธีคูณสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสอง สิบหก สิบหกคูณสอง สามสิบสอง สามสิบสองคูณสามก็คือเก้าสิบหกเพราะเพราะฉะนั้น คอรนอของยี่สิบสี่และสามสิบสองคือเก้าสิบหกเอาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวเลขจะเยอะขึ้นนะคะสามตัวคราวนี้หาคอรนอของสิบแปด สามสิบและสามสิบหกเอาสิบแปดสามารถแยกตัวประกอบได้ก็คือสองคูณสามคูณสามนะคะ ตัวที่สอง สามสิบแยกตัวประกอบได้คือสองคูณห้าคูณสาม ครูไม่ทบทวนแล้วนะการแยกตัวประกอบนักเรียนกลับไปทบทวนเอาเองนะสามสิบหก สองคูณสองคูณสามคูณสามนะคะเอาคราวนี้ ดังนั้นคอรนอของสิบแปด สามสิบและสามสิบหกคือเอาตัวที่เหมือนกันอย่างน้อยสองตัวหรือสามตัวนะคะเอาตัวแรกตัวที่เหมือนกันก็คือเลขสองใช่ไหมคะเอามาหนึ่งตัว ตัวที่สองคือเลขสามเอามาหนึ่งตัว ตัวที่สามครูบอกแล้วอย่างน้อยสองตัวเห็นไหมสองตัวสองตัวเอามาหนึ่งตัว ตัวต่อไปสองกับห้ามีอีกไหมที่เหมือนกันไม่มีแล้วไม่มีเราก็เอามาทั้งหมดอ่าคราวนี้เวลาคูณ คูณสองคูณเก้าคูณสามคูณสองคูณห้ามันจะยากหน่อยใช่ไหมคะเวลาคูณอ่า เวลาคูณนะคะนักเรียนจับคู่คูณให้ดีอ่าของครูครูจะเอาสองคูณกับห้า สองคูณห้าได้ สิบอันนี้ง่ายๆนักเรียนจำได้อยู่แล้ว สามคูณสามได้เท่ากับเก้า อ่ะเอาคราวนี้เอาเก้าไปคูณกับสอง เก้าคูณสองได้สิบแปดใช่ไหมคะสิบแปดคูณสิบจำนวนใดที่คูณกับสิบก็คือเพิ่มศูนย์ต่อท้ายใช่ไหมคะก็คือได้หนึ่งร้อยแปดสิบเอาดูตัวอย่างที่สาม ข้อนี้ดูดีๆนะ ตัวอย่างที่สามครนของสอง เจ็ดและสิบ ครูเอาตัวนี้จากเมื่อวันก่อนที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อหกนะคะที่นักเรียนผิดเอาอีกทำอีกวิธีหนึ่งนะคะเอาหาครนของสองครูเอาหนึ่งมานักเรียนจะได้เห็นชัดหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เขียนสองเฉยๆก็ได้หรือเขียนหนึ่งเฉยๆก็ เขียนสองเฉยๆก็ได้หรือเขียนหนึ่งคูณสองก็ได้แยกตัวประกอบตัวนี้ตัวที่สอง เจ็ดก็เหมือนกันเพราะมันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมคะเขียนสองหรือเขียนเจ็ดเฉยๆก็ได้ตัวที่สาม อ่าสองคูณห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นครนของสอง เจ็ดและสิบคือ เอาตัวที่เหมือนกันอย่างน้อยสองตัวใช่ไหมคะมีเลขอะไรบ้างที่เหมือนกันอย่างน้อยสองตัวคือหนึ่งใช่ไหมคะอ่าหนึ่งอ่า แล้วก็ สองใช่ไหมคะอ่าแล้วตัวที่ไม่เหมือนกันก็คือเจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้าเอามาเลยค่ะอ่า คราวนี้ อ่ะเห็นไหมหนึ่งเขียนไม่เขียนก็มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะหนึ่งคูณกับจำนวนจำนวนนั้นก็ได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะเอานักเรียนดูนะคะเอาห้าคูณเจ็ด ก่อนหรือเอาสองคูณห้าก่อนถึงจะง่าย ข้อนี้ครูเอาสองคูณห้าก่อนนะคะสองคูณห้าเท่ากับสิบ สิบคูณเจ็ดก็คือได้เจ็ดสิบอ้าวดังนั้นครนของสอง เจ็ดและสิบคือเจ็ดสิบจะสั้นกว่าง่ายกว่าของเมื่อวานใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เรียนจบแล้วเรื่องการหาครนโดยการแยกตัวประกอบครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบแปดนะคะสามข้อแสดงวิธีทำแบบของครูเลยนะคะอ้าวสำหรับวันนี้สวัสดี